สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้หูทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
มาพอกันคือเก่ากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับพี่น้องมื้อนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพี่น้องมากินตำซั่วหมูกรอบ
ค่ะ
กรอบกรอบกรอบทะลุจอเลยครับ
ตำขนมจีนค่ะ
เอาพี่น้องผักกับก็มีหลายอย่างพี่น้องครับก่อนสิไปแซ่บนำกันเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์แล้วก็เพจใหม่หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นี่เด้อครับผมฝากกดติดตามนำแน่ครับไปพี่น้องไปแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
จ้า มาจ้ะ
ยานมานั่งลมบ่มีฮตมาครับบรรยากาศเอ้าเริ่มดีละโอ้สิมึง
เส้นตำหมี่คือเก่าค่ะ
แซ่บ
เส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้
พี่น้องอู้เนี่ย
อืม
กรอบๆเลยสุดยอด
อืม
กินผักก่อน
พี่น้องจ๋าหมูกรอบค่ะป๊าดติโท
สวยงาม
ซิมึงอ่ะอืม
กรอบดีฮะได้มาสร้างทอดกรอบดีเนี่ย
อืมอืมฉ่ำแห้งอืม
กินน้ำกันนะครับพี่น้องโอ้โห
อืม
อืมกรอบ
นึกว่าแขวหัก
เกือบแขวหัก
ช้ำแห้งอืม
อื ม
พี่น้อง
กินน้ำกันครับสุดยอดเหมือนเดิมหมูเองอะอ้อมคอ
ผมข้าวหมู
อืม
ติดใจหรอกก่อน
อ้อมคอหมู อืมเนื้อเนื้อก็จะไม่แข็งพี่น้องกินเลยทำข้อหมูอย่างละ
อืม
ต้องทำอันนี้พัง
ไม่เป็นไรครับลุงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพอถ่ายคลิปก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรครับลูก
อุตส่าห์ตั้งใจใส่ใส่พวกของเล่นเลย
<laughs> เดี๋ยวพ่อไปซ่อมให้โอเคไหมครับ
แต่มันแตก
พี่น้อง อ๋อไม่เป็นไรครับ
อืม
เบิ้งพี่น้องสุดยอด
ใช้กาวติดเอา
ครับผม
ครับผม
กาวร้อน
อืม
อืม ฉ่ำแฮง จุ่มลงไปเลยค่ะ
อืม อร่อย
อืม
นุ่มไหมนุ่มนะ บอกเลย นุ่มครับ ค้นพบอีกแล้ว
ราคาถูกกว่าสามชั้นนิดนึง ใช่ไหม
โลละเจ็ดสิบกว่าบาท
อืม สามชั้นเท่าไหร่
ไม่แน่ใจตอนนี้ราคาสามพัน
สองห้า สองร้อยห้าสิบ
ไม่นิดแล้วขนาดนั้น <laughs> อืม
อืม อายกันเนาะ จุ่มไปเลยค่ะ เนาะ
อืม
ผู้ใดมากินแบบกรอบหลายๆนะเบียร์แนะนำเป็นขาหมูเลยค่ะพี่น้องเนาะปลาเนาะ
อืม
อันตัวขาหมูน่ะอันน่ะกรอบของแท้ ส่วน กรอบเยอะ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ บางคนก็มักกินแบบ เนื้อนำ มันนำ หนังนำเนาะป้าปาเนาะ
อันนี้ทุกส่วนเนี่ย
อืม อืม แต่ถามว่า ชอบกินส่วนไหนมากกว่า ก็คงจะเป็นขาหมูค่ะ เนาะ คือพูดกี่ครั้งก็ยังยังเป็นยังยังใจเดียวอยู่นะ ยังเป็นขาหมูอยู่
เพราะว่าคันสิเอามากินแต่ขาหมูหลายพี่น้องมันก็อยากเบิ่งแปลกใหม่นำแหน่ แปลกใหม่ก็เลยเอา อ้อมคอหมูมากินนะครับ <laughs> ส่วนหมูหลายส่วนที่เราสิมากินเนาะ ลิ้นแหน่เนาะ หน้ากากแหน่ครับพี่น้อง
แม่นเนาะ
อืม
อากาศ แดด ร้อน มีลมน้อยนึง เนาะป๊าเนาะ หมดหน้าฝนเดือนไหน นะป๊า
ทุกวันนี้ไม่แน่นอนครับ
หมดหน้าฝนเดือนไหน ไปฝน อยากไป อยากไปเที่ยวเขาค้อ ปีก่อนเราก็ไปช่วงนี้ไม่ใช่เหรอ ช่วงฝนเนาะ
อืม ต้องหุบใจเหงาหน่อยจักหน่อย <laughs>
อืม
อร่อย
อืม ทำแห้งของแม่
อีกอย่างหนึ่งมันขึ้นอยู่กับเราอบนำ
อืม
ถ้าอบสุดๆก็รีดน้ำมันมันออกสุดๆไงมันก็จะ
อืม
รีบลงรีบลง
อืม
อบพอดีมันก็สิ
แก
ฉ่ำฉ่ำพอดีนะ
อืม
ขึ้นอยู่กับการอบนำเราเฮ็ดแบบเร่งด่วนนะ อืม
หืม
อืม อะไร
มัน
อืม อืม
อืม หมูกรอบนี่เป็นหยังที่ขายดีอีหลีเดะเนาะ ว่าบ่ คนมัก คน คนนิยม
ก็เฮ็ดกระทนเจ็บแหนงเถื่อ
หือ
คนเฮ็ดก็เฮ็ดทนเจ็บแหนงเถื่อ
อืม แซ่บแรง
อืม
กินเลยค่ะกินเลย
ก็เอาออก
อืม
อืม เลี้ยงตับพี่น้อง
ไอ้คุณครูบอกว่า สายฟ้าน่ะได้ส่งรายชื่อไปใหม่
ทำไม
ส่งรายชื่อประกันนะแม่ที่ทำประกันนะ
มา
อืม ในโรงเรียนทั้งหมดในโรงเรียนนะมีสายฟ้ากับน้องอีกคนหนึ่งอะที่รายชื่อมีปัญหา
โดนหายเปล่า
คีย์ไม่เข้าระบบ คุณครูก็เลยส่งเรื่องไปใหม่ ที่ได้ส่งเรื่องไปใหม่ก็เพราะว่า เด็กน้อยตายเนี่ย ก็เลยทำเรื่องประกันใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาก็เลยได้รื้ออัน เช็คกันนะ เช็ครายชื่อ สายฟ้ามันมีปัญหา ไม่เข้าระบบ ครูก็เลยได้ส่งเรื่องใหม่ ถ้าไม่ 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 ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ก็ไม่รู้
บ่
อืม
อืม
ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ก็ไม่รู้ว่าลูก ชื่อลูกเรามีปัญหานะ ปาด
เบิด
แน่นค่ะพี่น้องค่ะ ทุกเลย อืมแซ่บหลาย
พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะกราบขอโทษขออภัยเด้อครับในการกินบ่สุภาพหรือกินเหลือหรือเว้าบ่ถูกต้องหรือกินมูมามเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้เอาความแซ่บฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปนี้ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ